ดูให้พี่ด้วยน้องแป้ง น้องแป้งยายบุตรรบกวนดูให้ด้วยนะครับตามร้านค้า นอกจาก sound engineer นะครับจะอยู่ในนี้ เจ้าหน้าที่สำหรับเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
ขอความร่วมมือด้วยนะขอความร่วมมือกับทางยูทูบเบอร์ด้วยนะครับขอความร่วมมือด้วยโจ
แล้วก็ ถ้าเป็น
สนับสนุนกันงานนี้ซุ่มเฮาคันซุ่มเฮาบ่เบิ่งแย่งกันผู้ใดสิเบิ่งแย่งไทยเฮาเนาะ
สำหรับ
เออ
สำหรับคนที่จะเข้าออกได้จะมีบัตรห้อยคอนะครับเป็นบัตรสตาฟที่ผอ.พีทหรือว่าพี่พีทเขาจะจัดทำให้เป็นสายห้อยคอนะครับที่บ่งบอกถึง สัญลักษณ์นะครับ การเป็นสมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ จะมีบัตรห้อยคอนะครับบัตรสตาฟนะครับนอกนั้น ไม่มีนะครับ เปิดไป
เอาขอความกรุณาด้วยนะครับผมพี่น้องคันคันพี่น้องบอออกไปก่อนนี่มันบ่สามารถจะทำอะไรได้เลยเนาะ
อ่าหน้าเวทีลุก ลุกให้ผมด้วยนะครับหน้าเวที
ลุกให้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
ตอนนี้ จนกว่าจะหมดนะครับถึงจะปล่อยด้านหน้าเข้ามาได้
ตอนนี้ด้านหน้ากำลังรออยู่รอเข้ามาอยู่ครับขออนุญาตเคลียร์คนข้างในก่อนเอาขอความร่วมมือ
ซื้อซื้อบัตรแล้วก็ต้องไปปั๊มแขนก่อนครับแม่มันต้องปั๊มแขนนะครับคุณแม่ต้องปั๊มแขนก่อนถ้าคุณแม่ไม่ปั๊มแขนก็คือคุณแม่ออกไปแล้วเข้ามาไม่ได้นะครับ
ครับ เอาผู้ที่มีบัตรแล้วไปปั๊มซะก่อนเด้อแม่เด้อ ครับเดี๋ยวไปประทับตาก่อน เอาขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ครับผมขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ
ไปปั๊มแขนกันด้วยครับแม่เด้อไปปั๊มแขนก่อนครับ
ขอบคุณครับ
มือนี้สนุกแน่นอนนะครับ
ถ้าหากว่าครับพี่น้องยังบ่ทันได้ออกไปเฮาก็บ่สามารถครับผมสีดำเนินการกับในรูปแบบการแสดงได้ครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับที่เดินทางมาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับใครที่ซื้อบัตรแล้วก็ไปประทับตาก่อนเนาะเพื่อความ
ครบแล้วยุ่นยุ่น ยุ่นเรียบร้อยแล้ว
อะไรนะ
ไม่ไม่น้องยุ่นสอหอเขา
อ๋อ
เคลียร์คนออกให้อยู่
อ๋อครับผม
อันนี้อันนี้ทีมงานนี่ทีมงาน
ครับผม
เออไปดูตามเต็นท์ให้พี่ด้วย
ขอบคุณนะครับอ่า
อยู่นี่ละเสียท็อปทีมงานโปรโมเตอร์ ไปนั่งที่เดิมเสียท็อป เออ
เอา พี่น้องเด้อครับผมนอกจากร้านค้าร้านขายครับร้านค้าร้านขายก็อยู่ให้เป็นระเบียบนะครับเอาเอาขอขอครับผมขอกำลังใจจากพี่จากน้องขอความร่วมมือครับกับแฟนๆกับพี่น้องที่เขามาด้านในครับแล้วก็ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์จากทุกๆช่องครับผมที่ขับมาให้กำลังใจกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ให้กำลังใจกับผู้นำทีมงานโดยเฉพาะบอสโชยูมานินครับเฮียหน่อยหมอลำไอดอล
เออ เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับสำหรับมื้อนี้เอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณแฟนๆครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่ให้ความร่วมมือนะครับขอบคุณทุกๆท่านเด้อเอาผู้ใดซื้อบัตรแล้วก็ไปประทับตาก่อนครับผมอันนี้ขอจากพี่จากน้องขอจากกำลังใจครับผม
ตั้งโต๊ะ ย่นย่น ทีมงานตั้งโต๊ะ เออหมดไป อาจารย์มอสดูด้วยอยู่หน้ามิกมี ใครที่ไม่ใช่ทีมงานเรา
ครับ ใครที่ไม่ใช่ทีมงานนะครับขอความกรุณาครับผมเอาให้ความร่วมมือได้ด้วยครับเด้อครับผมให้ความร่วมมือแน่ครับผมตอนนี้เรากำลังจะเคลียร์ครับเรากำลังจะจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วครับผมเอาขอความร่วมมือจากปีจากน้องจาก เอฟซี
อ่า
ครับผมเดินทางจากไกลจากไกล
เอาใกล้แล้วครับ ได้แล้วได้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อครับผมเอาไกลแล้วครับพี่น้องไกลแล้วพี่น้องทั้งนอกถ่ายจะข้าวเด้อครับพี่น้องทั้งนอกถ่ายจะข้าวครับอีกไม่นานเกิน
นะครับ
เห็นเห็นว่างปิดฤดูกาลบ่
รอ แม่นบ่
พ่อ ทั้งคุณเปิดว่าสันบึ้มบึ้มบึ้มเข้ามา
ครับ บึ้มเลย
ก็
วันนี้ก็คงจะบรรยากาศเหมือนกัน
คงจะเหมือนเดิม
นายุทธครับเป็นอย่างเขาคือให้ออกไป ปั๊มแขนเป็นอย่างเขาคือให้ออกไปซื้อบัตรคือ
ครับ
โดย ส่วนมากที่เห็นนะครับทุกงานทุกปีจะมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาในงานเราก็มีนะครับ
ครับ
เออ
เพื่อที่จะมากรีดกระเป๋า
ยังยังรอบที่แล้วยังรอบที่แล้วนะ
ถูก
ใช่
ครับรอบที่แล้ว
มา มาขโมยของศิลปินก็มี
เอฟซี ครับ เฮาสิได้ฮู้จักว่าที่มานี่
ครับ
จุดประสงค์มาแบบใดบ่ได้
จุดประสงค์
ครับ
แอบแฝงมา
แมน
แล้วก็ด้านหน้าเราก็จะมีกล้องมีอะไรดูด้วย
ครับ
นะครับ
หลังเวทีเราก็มีกล้องเหมือนกัน
ใช่
ครับหลังก็มีแล้วหลังเวทีเราก็มีกล้องครับผมอ่าบัตรบาลายุวิวัฒนาการแล้วครับผม
น่าน่าจะหมดแล้วผู้จัดการ
ครับเดี๋ยวทีมงานสหคือสแกนแล้วก็ถ้าโอเคแล้วก็ปล่อยให้ เอฟ ซี เราเข้ามาได้เลยครับ
ครับ
ทุกคนต้องปั๊มแขนนะครับพี่น้องครับฝากไว้น้ำครับบางคนซื้อบัตรแล้วพอปั๊มแขนก็คือถ้าเจ้าหน้าที่เอาบัตรไปแล้วนี่ท่านที่ออกไปข้างนอกแล้วท่านบ่มีปั๊มแขนท่านเข้ามาบ่ได้เด้ครับทุกท่านต้องให้เจ้าหน้าที่ด้านหน้าประตูปั๊มแขนให้ครับถือว่าทุกคน คือได้ตรวจแล้วนะครับท่านจะเดินเข้าเดินออกเวลาไหนก็ได้นะครับขอบคุณมากครับถ้าพร้อมแล้วก็เชิญ พี่น้องเราเข้ามาได้เลยครับ
อ่าถ้า คงเสร็จแล้ว ด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพนักงานครับปล่อยเข้ามาได้เลยเอาปล่อยพอแม่เฮาเข้ามาบัดที่นี่เข้ามาเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ ครับด้านในเสร็จเรียบร้อยเอาเรียนเชิญเลยนะครับปล่อยเข้ามาได้เลยมาพอมาครับมาคุณแม่มาครับมาให้กำลังใจครับมือนี้อยู่น้ำกันสอดแจงจางปางครับสาวน้อยลำเพลินโชว์สั่งสรรค์ความม่วนซื่นในกับปีกับน้องกับแฟนๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีครับตอนนี้ศิลปินครับของพี่ของน้องของแฟนๆครับอยู่บนเวทีแล้วครับน้องอุ๋งอิ๋งครับผมด้านล่างรู้สึกจะเป็นฝรั่งน้อย
พลังหน่อย
ครับผม นั่นแหละ
ไม่ยังให้กันนะบัดที่นี่
มีแนวมาฝากกัน เอื่อยกับน้องเพิ่นนั่น
เดี๋ยวผู้หนึ่งก็เอาหนึ่งฝากเดี๋ยวผู้หนึ่งก็เอาหนึ่งฝากกันเยอะบัดนี้
เออ เดี๋ยวก็เอื่อยฝากน้องเดี๋ยวก็น้องฝากเอื่อยอยู่นี่แหละ
อืม
โอลิง โอ้ย
<laughs> เป็นเอาอย่างว่าให้กันในถึงแต่ละเถือแต่ละมือ
โดนๆยังเห็นกัน
เออ
ทีมงานสังกะสีไอ้ไส้ ไอ้ อันผมรบกวนเรื่องหนึ่ง ผมขอแผงกั้นมันจะอยู่ด้านหน้าเป็นแผงกั้นของช้างเอามาฟังละสองอันปิดหมองกันจ่องหมองคนสิหลอดแมน เอาจัดการเลยครับ เอา ขอบคุณมากครับทีมงานสังกะสีพ่อแต้ม
ขอบคุณครับขอบคุณยี่พ่ออีแม่เฮาทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวควบอบอุ่นใจนะครับขันเห็นพี่น้องมากก็ถือว่ามีกำลังเด็
แม่นครับ
หลังจากเหน็ดเหนื่อยไม่ล่าซ้อมมาเป็นแรมเดือน
โอ้
แล้วก็นักหนักสุดก็คือสองสามมือสี่มือที่ผ่านมา
สองสามวันที่ผ่านมา
เมื่อเช้านี้ก็จนวันอาเยอะหมด ด้วยความเหนื่อยแต่ว่าเมื่อเห็นผลงานแล้วรู้สึกว่า
ม่วนค่ะ
เออมวน <laughs> เบื้องไหลอยู่ถึงจะไม่ได้มาแต่เราก็ให้กำลังแรงใจนะครับนี่ นะ
จ้ะ เบิ่งจ้ะ
อายุพอแม่มาเด้อตอนนี้อุ๋งอิง ออกแล้ว
แล้วก็จะไปแล้วจ้ะ
ไปไหนเรา
ไปแต่งตัว
ไม่เราสวยอยู่แล้วไงลูกเราสวยอยู่แล้วเราไม่ต้องแต่งอะไรมาก <laughs> เดี๋ยว เออแล้วก็อุ๋งอิงก็สิ
อ๋อมีหอดน
คือได้ยินฮะ
อ๋อมีหอดดนตรีจีน
อะไร มีเหมือนตอนเนาะเห็นบ่นี่ความ
มื้อนี้สิบ่ได้ล่ำใส่อันฉากจีนบ่ค่ะ
เอาหนูรับได้บ่สนะ มึงจริงมึงจริงอะไรวะ อีอะไรวะ ไม่มีเพลงอะไรที่อุ๋งอิ๋งร้องไม่ได้ แต่ทำให้รถแฮมหนึ่งอุ๋งอิ๋งได้ว่าได้อยู่เพิ่นว่า เออ เอามาสิมาหมันได้หัวปีด กองกองไม้อยู่ตรงไหนบ้างทีมงานทีมงานดูไม้ให้พ่อหลอดหน่อย ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่น้องทางบันแพง ขอบคุณพี่น้องทางบันน้องเหนือนะครับและวันนี้ต้องขอกราบประทานอภัย ทุกๆท่านด้วย นะครับเป็นมือที่เฮ้าขออนุญาตใส่เสียงอยู่มองนี้เป็นอีกมือหนึ่งที่เฮ้าเคยบอกเคยเว้าพี่น้องไว้ตั้งแต่เมื่อ สิ้นเดือนมิถุนาบอกว่าจะมีหมอลำเกิดขึ้นที่บ้านแพงอีกหนึ่งวงนั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อย ลำเพลินฝังเพชรที่นี่หมอลำเพลินฝังเพชรเออจะมีเกิดขึ้นอีกวงหนึ่งที่บ้านแพงเพราะนั้นด้วยความสนับสนุนของพี่ของน้องบ้านเฮาเมื่อนี้ขออนุญาตใส่เสียงรบกวนเด้อ รบกวนโสตประสาทของท่านบ่โดนครับบ่โดนขออนุญาตใส่เสียงมือนี้ละลูกหลานคือสินำผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีหลักพยายามพี่ยามน้องไปฝากผลงานการแสดงทุกๆจังหวัดโดยเฉพาะรอบนี้เราจะลงไปที่
กทมค่ะ
และเขตปริมณฑลเพราะว่าสิเป็นทั้งชนบุรีแน่เออชนทั้งเอ่อ ใช้แน่ก่อนเหรอ
พ่อลาอยากไปปัตตานี
จะไปทำไม งานอะไรหรอ
ฮะ
งานอย่าง
ลาอยากไปเป็นคนไต่
<laughs> คนตาย เดี๋ยวของไม่ของไม่จะเป็นคนอย่างก่อน
คนไต่ค่ะ
<laughs> ช่วยช่วยแปลให้หน่อยช่วยแปลให้หน่อยหมอนอิงอ่ะ
คนตาย
เออ นี่ดูดูดูหน้าตาเขาคล้ายกับคนใต้ แต่หนูน่ะไม่ได้อะไร เออ หนูจะไปปัตตานีเพราะว่าหนูจะไปเป็นคนใต้
คนใต้ คนใต้
อ่า พรุ่งนี้จะไปยามพี่น้องทั้งพี่น้องที่กำลังเมืองไรไปพี่น้องทาง ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
วันที่
วันที่
วันที่สี่ถึงวันที่สิบเอ็ด
ตั้งแต่วันที่สี่ถึงสิบเอ็ด
หนูจะไปบ้านอะไรลูก
รู้จักไหม
พี่น้องจะได้บอกถูกว่าไปญี่ปุ่นนี่ล่ะสิไปบ้านไหน
บ้านไหนเนี่ย
บ้านไหนเนี่ยวันที่สี่วันที่สิบเอ็ดเนี่ย
ญี่ปุ่นไม่บานน้ำติดจ้ะ
โอ้ยก็สิมีอยู่ตัวแต่บ้านน้องก็ยังมีเนาะ
แมน
เออ
เขายังมีบ้านแพงมีบ้านหนองโกมีบ้านหนองแสนมันว่าเอ
<laughs> ยังมีแน่ตัว
อ
เออ
โตเกียวนาริตะค่ะ
โอโตเกียวนาริตะหนึ่งแล้วบ้านหนึ่งบ้านแล้ว
โอ้ย โตเกียวนี่แต่เพิ่นไปมาหมู่บ้านนี่ตัวนี้
เอาบ่
เออ
โตเกียวนาริตะ
<laughs> ไปมาหมู่บ้านนี่ บอกสิก็สำคัญ
ค่ะ
เออไม่อย่างหันไปบอกน้องไผ่เดินนี่
ภาษาญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นนี่ ภาษาญี่ปุ่นได้ไป
เออที่จะไปเนี่ยซ้อมภาษาหรือยัง
ซ้อมภาษาหรือยัง
เออสมมติว่าสวัสดี
อาริกาโต
อาริกาโต
อันนี้ซาวกองไม่ใช่หรอเนี่ย
เมื่อเขาก็เล่นของเฮาไปได้พ่อ
โอ้ยบอกว่าหลักว่าได้ขายสวย เอาฟันลองหน่อยมาน้ำ เออชวนโซเฟียมาเล่นด้วย
โซเฟียเอาพลังหน่อยมานี่
เออ
เอาไม่มา
ทำไมมา
อ่า เนี่ย
ผู้ใดอยากเห็นฝรั่งกับ
ญี่ปุ่น
กับญี่ปุ่น ฝรั่งกับญี่ปุ่น
อันนี้บอกญี่ปุ่น
เออนี่ ลองลองถามโซเฟียที่ไหนโซเฟียพูดภาษาฝรั่งคล่องเลยนะ
อ่า พูดภาษาฝรั่ง
นี่เขาเป็นคนอังกฤษโดยกำเนิดเลยใช่
เนี่ย พูดฝรั่งได้
เอา ลองพูดภาษาอังกฤษสิลูก
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษจ้ะ
อังกฤษ
อังกฤษ
ภาษาญี่ปุ่นพูดได้ไหม
ญี่ปุ่นต้องเขาเลย ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อายิโนโมโตะ
อ่า
ผงชูรส บ้านคอยใส่ตาสดา
เป็นแต่แซ่บไปอีหล่ะ
อันนี้พูดญี่ปุ่นได้ไหม ญี่ปุ่นพูดได้ไหม
เออ
ลองพูดสิ
ญี่ปุ่น
เออ โอ้สำเนียงชัดเจน
เอ๊ะเอ๊ะ นี่ขนาดระบบเช็คกองนะ
ปีนี้เราเปลี่ยนระบบเสียงใหม่หมดเลย
ครับผม
ขอบคุณเสียปิยะ
อ่า
เออขอบคุณนิพนนิต
ใช่
เออขอบคุณทีมงานของเออเป็นอย่างนี้พวกข่อยดีดีได้เลยนี่เจ้าเห็นไผ
เห็นพี่เห็นน้องมาหลาย
เห็นพี่เห็นน้องมาหลาย
ครับก็ดีใจ
ยืนเบ้าแนวสั่นควักตะข่างกันได้เลยนี่เขาเรียกว่าว่าได้จบอยู่
เห็นพ่อพ่อแม่แม่มาหลาย
โอ้บอสใหญ่เข้ามาแล้วบอสโจยมนินทร์สายห้า
ขอบคุณนิพนธ์ที่แม่วัฒนาขอบคุณพ่อแต้มขอบคุณแม่เพิ่นเสียนุนเสียปิยะเจบีปีนี้ทุ่มทุนสั่งครับและสิ่งสำคัญขอบคุณไปยัง ป่าช้าง
ครับผม
ช้างออดิโอ
อ่า หลานจะบอกให้ว่า
สั่ง
นะ
บอสมาแล้วค่ะบอสโจมาแล้ว
เออ
เออเพิ่นก็อยู่นี่เวิดมือนั่นแหละ
มากับสหายคู่ใจ
ผู้ใดครับ
ผู้ใด
นิกพ่อนิกกี้
คนนิกกี้
เออแล้วก็ซื้อนิกกี้
เอาไปถามรถติดเหรอ
เออเนาะแปลกดิ
เออแปลกป่ะ
ก็ต้องถามในอุ๋งอิงแต่ยังต้องซื้อนิกกี้
เออ ใช่
เออ ฮะ
ตอนนี้ถามไม่ได้ไม่ว่าง <laughs> อ่ะเสร็จเสร็จหรือยังพี่วัดเสร็จหรือยังจะได้ม่วนซื่นกันต่อ เหลือเครื่องเป่ามาอาจารย์
เออ โอ้โห